มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จากกระแสข่าวที่หลายคนตั้งข้อสังเกตถึงการไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ จากซุปตาสาวระดับโลกอย่างลิซ่าลลิสามโนบาล หรือว่าลิซ่าแบ็คพิงค์เกี่ยวกับสถานการณ์ความไม่สงบใน เจ็ด จังหวัดชายแดนไทย โดยเฉพาะที่จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเธอ ที่กำลังเผชิญกับภัยคุกคามจากการรุกรานของกัมพูชา จนส่งผลให้มีผู้คนจำนวนมากต้องอพยพออกจากพื้นที่ ล่าสุดมีรายงานข่าวในวงในเปิดเผยว่าลิซ่าและครอบครัวมโนบาล ไม่นิ่งนอนใจ ไม่ดูดายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หลายคนเข้าใจนะคะ แต่ได้ส่งมอบความช่วยเหลือแก่ศูนย์อพยพ และจัดตั้งโรงครัวเพื่อบรรเทาทุกข์ให้กับผู้ประสบภัยอย่างต่อเนื่องค่ะ และยังถือเป็นหนึ่งในผู้บริจาครายใหญ่เลยนะคะ แหล่งข่าวระบุเพิ่มเติมว่าที่ผ่านมาการให้ความช่วยเหลือของลิซ่าและครอบครัวเป็นไปอย่างเงียบเชียบ เนื่องจากซุปตาสาวและครอบครัวต้องการทำความดี โดยไม่ต้องการให้เป็นข่าว หรือได้รับคำชื่นชมจากสาธารณชนแต่อย่างใดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ